และนี่คือแบรนด์ Philips นะครับ แบรนด์ที่ทุกคนได้คุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับ แบบเครื่องใช้ไฟฟ้าวันนี้เขามีแท็บเล็ตแล้วนะ แล้วก็รุ่นนี้นะ เริ่มต้นเพียงแค่ 2,900 แต่ดีไซน์เป็นไง สวยมากๆเลยใช่ไหมครับ รุ่นนี้เนี่ยแบตก็ใหญ่ใช้งานได้ทั้งวัน รวมถึงจอเนี่ยเขาก็บึ้มๆนะ เหมาะมากเลยกับนักเรียนนักเล่นต่างๆ ดูหนังฟังเพลงนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคากันหรือเปล่า ยังไงไปดูกันได้เลยนะครับ กับคลิปนี้ครับ Philips T7305 มาโอเค เดี๋ยวเราก็จะมา unbox กันว่าเป็นยังไงเนาะ แต่อันดับแรกกล่องเขาคือแบบแข็งแรงนะ หนาแน่นนะครับนี่ แบรนด์ Philips นะ 10 นิ้วแท็บเล็ต T7305 มาสำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องของเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จ เป็นแบบ Type C นะ สายแข็งแรงนะคุณผู้ชม ยาวอยู่นะเนี่ย ประมาณนี้ โอเค ในกล่องก็ประมาณนี้นะทุกคน แถมสายชาร์จมาให้ก็โอเคแล้วล่ะนะ ดีมากๆเลย เป็นแบบ Type C ด้วย นี่ Philips นะครับ สวยไหม สวยนะ เป็นแบบด้านๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามา อันนี้เป็น เราดึงออกได้เลยนะ มันคนละอันนะ อันนี้เขาจะติดฟิล์มกันรอยมาให้แล้วแหละ นี่ เห็นไหม สังเกตไหม เป็นสีเทาๆดำๆด้านๆนะทุกคน ลายมือเนี่ย เอาถ้าจับอยู่เนี่ยก็ไม่ค่อยได้เห็นชัดเท่าไหร่นะ ส่วนตรงโมดูลกล้องเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี่นะ โคตรหรูเลย เอาจริงมันสวยอยู่นะ เป็นแบบใสๆขึ้นมาแล้วก็กล้องเดียวนะครับ ส่วนด้านข้างด้านซ้ายเนี่ย ซ้ายมือเนาะ ก็จะเป็นปุ่ม power ด้านหลัง ด้านล่างก็จะเป็นลำโพงนะครับ ซ้ายขวา 2 ตัวหน้าลำโพงนี่ ซ้ายขวา อันนี้ก็จะเป็นรูชาร์จนะครับ แล้วก็เป็นที่ใส่เมมการ์ด แล้วก็แจ็ค 3.5 ถือว่าดีนะ เพราะว่าแท็บเล็ตหลายๆแบรนด์ตอนนี้ก็คือแบบไม่ค่อยให้รู 3.5 มาแล้ว แต่ว่าอันนี้ยังมีมาให้อยู่ ถือว่าเลิศ Philips Power by Android เป็นความแปลกใหม่เหมือนกันเนาะคุณผู้ชม คือปกติ Philips เนี่ย มันก็จะเป็นแบบแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหม อย่างห้องผมก็จะมีเตารีด เราก็ไม่คิดว่าเขาจะมาทำแบบแท็บเล็ตเหมือนกัน ก็ถือว่า เฮ้ย มาตรฐานนะ อย่างน้อยๆก็เป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว ก็คือ Philips แบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าอันแบบต้นๆของโลก แล้วเรามาดูสเปคกันก่อนนะ ราคารุ่นนี้เนี่ยจากเว็บ AliExpress เนี่ย 2,900 รุ่น Wi-Fi นะ ถ้าเป็นรุ่น 4G เนี่ยก็จะนิดนึง เพิ่มขึ้นมานิดหน่อย โดยชนิดจอเนี่ยก็เป็น IPS LCD นะครับ ขนาดใหญ่เลย แล้วก็มาพร้อมกับเรื่องของการปรับสีแบบ T-Color นั่นเอง CPU เนี่ยตัวนี้เป็นตัวของ Unisoc T606 นะครับ RAM เนี่ยสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 12 กิกเลยนะครับ มาพร้อมกับ Android 16 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะ ความปลอดภัยต่างๆ แล้วก็ROM เนี่ยให้มาสูงถึง 128 GB เนาะ แล้วก็สามารถเพิ่ม SD card ได้สูงถึง1 TB นะ แบตเตอรี่เนี่ยรุ่นนี้ก็ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมเนาะ แล้วก็รูชาร์จเขาเนี่ยเป็นแบบ Type C กล้องเองเนี่ยก็มีทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย โดยจอของรุ่นนี้เนี่ยก็เป็นจอ HD นะ ขนาด 10.1 นิ้ว อันดับแรกเนี่ยขนาดมันก็โอเคนะ ตอนแรกคิดว่าจะใหญ่กว่านี้ สรุปมันกระชับมือมากเลย 10 นิ้วนะ 10.1 นิ้วชนิดจอเป็น IPS โดยสัดส่วนหน้าจอของเขาเนี่ยก็เป็นสัดส่วนแบบ 16:10 นะ เขาบอกว่าเป็นสัดส่วนแบบว่าทองคำที่เหมาะกับการเล่นเกมดูหนังทำงานนะครับ ส่วนความละเอียดเนี่ย HD เนี่ยสำหรับผมนะ เพียงพอ แต่คุณผู้ชมก็อย่าลืมว่ามันราคา 2,900 นะเริ่มต้นน่ะ ผมว่าโอเคแล้ว ชัดสวย นี่ลื่นดูนะ โอ้ลื่นอยู่เด้เดี๋ยวดูความสว่างนิดนึงนะครับคุณผู้ชม โดยเราเลื่อนลงมาเนี่ยนะ มันก็จะเป็นแถบแจ้งเตือนนี่แหละ แต่ถ้าเป็นแนวตั้ง แนวตั้งก็เหมือนกัน ถ้าเลื่อนลงมาก็จะเป็นเต็มๆเนาะ ซ้ายขวาได้ ถ้าแนวนอนปุ๊บ ทีนี้แนวนอนเนี่ยผมจะมาดูความสว่างนิดนึงแล้วกัน มันก็สว่างอยู่นะ โดยให้ความสว่างเขาเนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ 300 นิตนะ ความสว่างนี่ประมาณนี้ เอาใช้งานในห้องอ่ะไม่ต้องห่วง สบายอยู่แล้ว สามารถที่จะปรับเรื่องของธีมมืดได้ แบบนี้ ขนาดการแสดงผลนะ ทุกคนถ้ามาใหม่ๆอ่ะ ถ้ามันใหญ่ไปเราก็มาปรับลดได้เนาะ เรื่องของขนาดไอคอน ขนาดฟอนต์เห็นไหม แล้วก็เรื่องของสี โดยเริ่มต้นมาเนี่ยมันจะปรับเป็นแบบอัตโนมัติให้ ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ชอบสีแบบนี้ก็มาเปลี่ยนได้เป็นแบบมาตรฐาน แบบเพิ่มคอนทราสต์หรือว่าอัตโนมัติเนาะ นี่ แน่นอนรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับลำโพงคู่ด้วยนะครับ จอเนี่ยเป็น HD ดูสีสันหน้าจอเขานะ อุ้ย ดีอยู่เด้อ เป็นไง ผมว่าดีนะ เสียงลำโพงก็ดังประมาณนี้นะ เสียงลำโพงมันก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้ว ผมว่าไม่ได้ดังมาก แล้วก็ไม่ได้เบามากอะไร ตอนแรกผมคิดว่าจอ HD เนี่ยจะเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่จอมันใหญ่ แล้วจอแค่ HD เนาะ มันอาจจะไม่ชัดหรือเปล่า ไม่เห็นเม็ดพิกเซลหรือเปล่า เอาจริงถ้ามองใกล้ๆเนี่ย โอเคแหละ มันอาจจะแบบไม่ได้แป๊ะขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่เวลาเราใช้อ่ะ ก็ประมาณเนี้ย มันโอเคแล้ว ใช้งานทั่วๆไปไม่มีปัญหาทุกคน จอใหญ่ดีเนาะ <laughs> จอใหญ่ดีนะ ใช้งานทั่วๆไปลื่นไหลนะ โดยรุ่นนี้เนี่ยมันก็จะมาพร้อมกับลำโพงคู่ที่ด้านล่างของมันเนาะ ซ้ายขวา ดังนั้นถ้าใช้แนวตั้งอ่ะ ผมว่ามันอาจจะเหมือนหนักซ้ายนะ ดังนั้น แนวนอนก็โอเคนะ แต่ไม่มีปัญหาอะไรหรอก โอเคมาดูกัน มันเต็มที่ของมันแล้ว 2,900 เอาอะไรมาก สำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวของ Philips รุ่นนี้เนี่ย ก็จะมาพร้อมกับ CPU ที่เป็น Unisoc T606 ซึ่งตัวนี้เนี่ย ก็เป็น Octa Core นะ ความเร็ว 1.6 GHz ซึ่งตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว core ประสิทธิภาพสูงนะ อย่างตัว A75 แล้วก็สถาปัตยกรรม GPU เนี่ย Mali G57 นั่นเอง มาพร้อมกับแรมพื้นฐานเนี่ย 4 GB แล้วก็สามารถ Extended RAM ได้อีก 8 นะ มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ 12 นั่นเอง ซึ่งการที่แรมมันเยอะเนี่ย ก็สามารถที่จะเปิดสลับแอปไปมา ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ การทำงานมันก็จะไหลลื่นกว่า รวมถึงรุ่นนี้ก็มาพร้อมกับรอมที่เยอะด้วยก็คือ 128 GB อย่างตอนนี้ก็ใช้ไป 50 กว่ากิกละ ยังเหลืออีกเยอะเลย เห็นไหม เลิศมากนะฮะ ถ้าไม่พอยังสามารถเพิ่ม SD card ได้จากด้านข้างนี้เนาะ ซึ่งสามารถเพิ่ม SD card ได้สูงถึง1 เทราไบต์นะทุกคน เลิศมาก ผมเปิดแอปไปมาเลย ประสิทธิภาพของ RAM 12 นี่แหละ มันทำให้เราทำงานสำหรับแอปไปได้ค่อนข้างเยอะ เห็นไหม นี่ เปิดกี่แท็บ กี่แท็บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ มาดูการทำงานอย่างการเปิด2หน้าจอบ้าง ทำได้ไหม ทำได้นะ ง่ายๆเลย อันดับแรกมาดูการเคลียร์แอปก่อน การเคลียร์แอปเนี่ยให้ปัดมาด้านขวาสุด มันก็จะขึ้นล้างทั้งหมดเนาะ ทีนี้การแยกหน้าจอกดที่ไอคอนนะครับ แล้วก็มันจะมีคำว่าแยกหน้าจออยู่ นะครับ แยกหน้าจอก็กดไปปุ๊บ แล้วมันก็จะให้เลือกอีกแอปหนึ่ง ซึ่งเราก็จะเลือกเป็น Google นะครับ สามารถที่จะปุ๊บแบบนี้ได้ นะ ซ้ายขวาได้ อย่างผมจะ ถ้าเราจะเปิดแอปเดิมเต็มๆก็เพียงแค่แบบนี้ อย่าง IG เห็นไหม IG มันก็จะปรับขนาดของ interface มันให้เหมาะสมกับที่เราเลือก อย่างตอนเราขยายออกมา มันก็จะกว้าง พอเราขยายแคบ มันก็จะปรับให้ ดังนั้นเห็นไหมว่ามันเลิศ นี่เราก็เลื่อนดู โอ้ มันเลิศนะทุกคน ทำได้อะไรได้อีก นี่ อย่างหน้า Google นะ จะแคป แล้วประเด็นมันไม่ได้แคปทั้งหมดนะ มันแคปเฉพาะไอ้ตรงหน้าจอของแอป Google ส่วนถ้าเราจะแคปแบบว่าทางหน้าจอล่ะ นี่ ก็แค่กดมันก็สกรีนหน้าจอหมดเลย เลิศนะฮะ การทำงานเอกสาร งานเอกสารเนี่ยคุณก็พิมพ์ไป ปึ๊บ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 อ่ะ ไม่มีปัญหาอะไร เราเปิดดูไปแล้วก็ใช้อีกแอปหนึ่งไปได้เลย ถือว่าเลิศมาก อันนี้มันเลิศนะ ผมบอกเลย อ่ะ ถ้าเป็นแนวนอนล่ะ เห็นไหม พอเป็นแนวนอนมันก็ปรับให้เป็นแนวนอนให้เลย อ่ะ อันนี้ YouTube ก็ใช้ไป อีกแอปหนึ่งเราก็ใช้ไป รวมถึงแท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับ ก็ยังมาพร้อมกับ Android 16 ดังนั้นทันสมัยแน่นอน Android 16 คือล่าสุดแล้ว ปลอดภัยแน่นอนเรื่องความปลอดภัยต่างๆ เนาะ รวมถึงถ้าใครจะซื้อไปให้ลูกเหล็กเด็กแดง แบบลูกหลานอะไรอย่างนี้ ก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าตัวแท็บเล็ตนี้เขามีเรื่องของการควบคุมโดยผู้ปกครอง แล้วก็จะทำเกี่ยวกับการจำกัดเวลาการใช้แอปได้ ว่าให้ใช้แต่ละแอปเท่าไหร่อะไรยังไง นี่ตั้งเวลาต่างๆได้สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะรองรับการใส่ซิมด้วย ก็คือมี 2 รุ่น ก็คือรุ่น Wi-Fi แล้วก็รุ่น 4G ใส่ซิมโทรได้นะ ดังนั้นก็เลือกตามใจชอบ สำหรับ Wi-Fi เนี่ย ก็รองรับ Wi-Fi 5 นะ เชื่อมต่ออยู่ก็เป็น Wi-Fi 5 นะครับ Bluetooth ก็เป็นเวอร์ชันใหม่เหมือนกัน เป็นเวอร์ชันเสถียรเลยก็คือ 5.0 นั่นเอง มาพร้อมกับไฟฉาย นี่ด้านหลัง โอ้ ไฟฉายแสงขาวนะ เพิ่งเห็น มันเท่อยู่นะ เลิศว่ะ อ่ะ ไม่ใช้ก็ปิดไปนะครับ โหมดเครื่องบินเปิดได้นะ นั่นนาฬิกาปลุกโหมดด้านบนเนาะ หมุนอัตโนมัติ ประหยัดแบตเตอรี่ก็ทำได้ สแกน QR code ก็ทำได้ รวมถึงรุ่นนี้ยังสามารถบันทึกหน้าจอได้นะ เห็นไหม ไม่ธรรมดานะ นี่ บันทึกเสียงจากอุปกรณ์จากไมโครโฟนได้ หรือทั้งอุปกรณ์แล้วก็ไมค์ บันทึกแอปเดียว หรือบันทึกแค่หน้าจอได้ อันนี้เลิศ บันทึกแค่หน้าจอแอปเดียวได้เลย แบบเลือกแอปได้อะไรอย่างงี้ไหม นี่ เลือกแอปว่ะ สมมติผมจะเลือกเฉพาะนาฬิกา อุ้ยเลิศ เลิศจังอะ Quick Share ก็แชร์ไฟล์ระหว่าง Android ได้ Read Mode ก็คือจะเป็นโหมดขาวดำนะฮะ ใครชอบอ่านนิยายเนาะ นิยายรักนิยายอะไร รวมถึงไมค์ยังสามารถเพื่อความปลอดภัยอ่ะ ปิดไมค์เลย ไม่ต้องมีอัด ไม่ต้องใช้ เปิดก็เปิด ขนาดตัวอักษรก็ปรับได้เลยว่ะ นะ ทางลัดดีนะเนี่ย นะครับ กล้องก็ได้ด้วย ปิดสิทธิ์กล้องเลย ใช้งานอยู่กล้องเนี่ย คุณไม่ต้องห่วงว่ามันจะแอบบันทึกไหม หรืออย่างไร บล็อกไว้ ตำแหน่งได้ มีตำแหน่ง แสงตอนกลางคืน ก็จะเป็นแบบเหลืองๆ วอร์มๆ เนาะทุกคน แบตเตอรี่เนี่ยเขาก็ให้มาอยู่ที่ 5,000 มิลลิแอมป์ดังนั้น จอไม่ได้ใหญ่มาก 10 นิ้ว 10.1 นิ้ว แล้วก็ HD มันไม่ได้กินแบตมาก ดังนั้นเพียงพอนะ เพียงพอต่อการใช้งานได้ทั้งวันน่ะ มันยังมีเรื่องของการดูสุขภาพแบตเตอรี่ได้ด้วยนะทุกคนนี่ โหมดประหยัดเนี่ยก็สามารถตั้งค่าได้เนาะว่า ประหยัดอิงตามไหมว่าถ้ามันเหลือเท่าไหร่เนี่ยให้เปิดโหมดไหมอะไรอย่างนี้ ถือว่าค่อนข้างละเอียดนะ หรือแม้กระทั่งโหมดประหยัดแบบพิเศษ เอาแบบเหมือนเข้าป่าไปเที่ยวอะไรอย่างงี้เนาะอ๋อ ถ้า พิเศษเลยก็จะเป็นแบบนี้เลย ดำๆ มีแค่ใช้แค่นี้โอ้ ดูสุขภาพแบตเตอรี่ได้เนาะ ตอนนี้ก็ 100% good ดีอยู่ แบตเตอรี่ผมว่าไม่ได้ห่วงอะไร อย่างตอนนี้ก็เหลือ 59 จากตอนแรกเนี่ย ผมอัดมาตั้งแต่เริ่มคลิปเลยเนี่ย เวลาเนี่ยมันขึ้นอยู่ ลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ทุกคน นะ ทีนี้มาเรื่องของกล้อง แน่นอนว่าแท็บเล็ตมันไม่ได้เน้นกล้องอยู่แล้ว แต่มีมาก็สำคัญ เพราะว่าแท็บเล็ตมันใช้ทำงานประชุม อย่างกล้องหน้าก็อยู่ตรงนี้ ดังนั้นคุณจะประชุมเนี่ย เห็นหน้ากันแน่นอน กล้องหลังก็อยู่ตรงนี้ มี LED ด้วย 1 ตัว อย่างเริ่มแรกเนี่ย ปึ๊บ อ่ะ กดแล้วก็ถ่ายเลย เป็นโหมดอัตโนมัติทำอะไรได้บ้าง Google Lens เปิด Google Lens ตกจากตรงนี้ได้ โหมด HDR แบบ on Auto หรือจะปิดก็ได้ โหมด Beauty อันนี้เลิศ ไม่คิดว่าจะมีแต่ก็มีอะนะ นี่มันอยู่ด้านล่างนะทุกคน หน้าเนียน ปรับได้ 5 ระดับ สิว สีสันสดใส รองพื้น ปาก อมชมพูอะไรได้ป๊าดทีโต เลิศนะ ทำให้หน้าเพียวก็ได้ แล้วก็มีฟิลเตอร์ นี่ ฟิลเตอร์ก็มีให้เลือกหลากหลายเนาะ การรับรู้ฉากด้วย AI ว่ะ รอยยิ้มก็ได้ กล้องหน้าก็มี Beauty นะ นี่ปรับได้หมดเลยเหมือนตอนแรกเลย ไม่ได้ ปากเอยอะไรเอยนะ HDR ก็ทำได้นะกล้องหน้าเนี่ย ด้วยตัวเองเนี่ยก็จะเป็นโหมด Pro โหมด Manual Speed iOS นะ Panorama อะไรอย่างงี้นะครับ งานวิดีโอ ก็ประมาณนี้นะ อื่นๆก็จะมีเรื่องของภาพแล้วก็เสียง แล้วก็จะมีโหมดกลางคืน โหมด QR code อะไรก็ได้ มาที่คุณภาพภาพ แน่นอนเป็นแท็บเล็ตทุกคน ราคา 2,900 ด้วย เป็นรูปหมานะ ก็ถ่ายได้แหละ นี่ ก็ถ่ายได้ ถ่ายเห็นน่ะ ง่ายๆนะครับ ทีนี้เรื่องของแอปต่างๆเนี่ย เปิดมาเนี่ยคุณก็จะได้แอปที่พร้อมใช้งานเลยจาก Google มากมายนะ ไม่ว่าจะเป็น Gemini Google ต่างๆเนี่ย มีมาให้ครบ มาลองเล่นเกมที่ทุกคนน่าจะชอบกัน ROV สำหรับเกม ROV เนี่ย ก็ปรับได้ประมาณนี้ แต่ว่า ค่อนข้างจะสูงมากเนาะ T606 จะเป็นอย่างไร มาดูที่การตั้งค่กันก่อนนะ กราฟิกเนี่ยสามารถปรับแบบกราฟิกดีขึ้น สมดุล frame rate ดีขึ้น หรือจะกำหนดเองเนี่ย ถ้ากำหนดเองใช่ไหม อ่ะ ปรับคมชัดได้นะครับ frame rate ได้สูงนะ มันก็โอเคอยู่นะ อ่ะ ให้ดูแบตก่อน ตอนนี้เหลือ 55 นะครับ บ่าย 3:43 นะ งั้นถ้าคุณเป็นคนเล่นเกมทั่วๆไปอ่ะทุกคน ชิลๆอยู่ละ ลูกหลานใครเนาะที่เป็นคนเล่นเกมแบบสบายสบายไม่ได้จริงจังอะไรมากอ่ะ ไม่ต้องห่วง มันก็เล่นได้ อ่ะ เห็นไหม นี่ปึ๊บปึ๊บซ้ายขวา ปึ๊บปึ๊บ2 นาฬิกา 8 นาฬิกาปึ๊บฟับปึ๊บฟับ อ่ะ ประมาณนี้นะ มันจะอุ่นๆมือบริเวณแถวๆนี้นะทุกคน ด้วยความที่ตรงนี้น่าจะเป็นแบบที่อยู่ของ CPU มันนะ ปึ๊บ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 โอเคแหละ เอาประมาณนี้ครับทุกคน มาดูลุยตัดต่อกันก่อนเลยไหม ก็โอเค กดปุ๊บก็เล่นนะ นี่ก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วไมค์ล่ะเป็นไง ดูสิ สวัสดีครับ นี่คือเสียงจาก Philips นะครับ T7305 นะ เป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกัน
สวัสดีครับ นี่คือเสียงจาก Philips นะครับ T7305
อุ้ย เสียงไมค์ชัดอะ
5 นะ เป็นอย่างไรกันบ้าง มาดูกัน
โอ้ยทั่วๆไปก็โอเคแล้ว มาสรุปส่งท้ายนิดนึงนะทุกคน ประสบการณ์ในการใช้งานแล้วกัน คิดว่าจอแค่ HD มันจะชัดแค่ไหน กับจอใหญ่ขนาดนี้ พอเอาใช้งานจริงแล้วอ่ะ คือมองทั่วๆไปเนี่ยมันโอเคมากเลยอะทั่วๆไปมันโอเคมาก สีสันเนี่ยเราปรับอะไรได้อยู่แล้ว ลำโพงอาจจะไม่ได้ตึ๊บๆ แต่มันใส มันเคลียร์นะฮะ ดูอะไรรู้เรื่อง การใช้งานทั่วๆไป การเล่นฟีดต่างๆเนี่ย ผมว่าลื่นไหลอยู่แล้ว นี่เห็นไหมการสลับแอปหน้าจออะไรก็ทำได้ด้วย ผมว่าโอเคนะ การใช้งานดูคอนเทนต์เนี่ยผมว่าผ่านในแค่ 2,900 เนี่ยถือว่าดีมากๆ เกมทั่วๆไปอ่ะ ถ้าคุณเป็นคนเล่นเกมง่ายๆอ่ะ ได้อยู่แล้ว ส่วนความเบาเนี่ย อันนี้ยอมรับว่าค่อนข้างเบานะ คือมันเบานะ แล้วเราก็ได้ยิน Philips อยู่กันหนาหูมาก วันนี้เขาก็มาลงมาเล่นแล้ว การออกแบบก็สวยงาม เป็นแบบด้าน ไม่ต้องห่วงนะ ลายนิ้วมือมันไม่ได้ติดอะไรขนาดนั้นทุกคนเนี่ยนะด้วยความเป็นด้านๆนะเนาะ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ย เท่าที่ผมได้สังเกตแล้วก็ลองจับดูอะ 5,000 มันเหมือนจะน้อยนะ ในแท็บเล็ตใช่ไหม แต่คุณอย่าลืมว่ารุ่นนี้มันแค่จอ 10.1 นิ้ว แล้วก็จอแค่ HD มันไม่ได้กินแบตอะไรมาก แบตเนี่ย ตอนนี้เหลือ 53 นะครับ ลดไปเท่าไหร่ จากการที่ผมไปใช้งานที่เปิดๆให้ทุกคนเห็นนะ ดังนั้นถ้าใครเนี่ยจะเอาไปแบบว่าเล่นทั่วๆไป ซื้อให้ลูกให้หลาน ซื้อให้เป็นของตัวเองนักเรียนนักศึกษานะ ใช้งานทั่วๆไปเนี่ย เลิศนะครับ สนใจก็ไปตามกันได้ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากเลยที่รับชม ขอบคุณครับ ดีครับ